ไปออกมาหลายที่แล้วที่ระยองแต่ว่าก็ออกไม่ได้ก็เลยทักมาคุยกับอ้อย
เซลล์เขาให้ความมั่นใจอะค่ะ ตรงไปตรงมาทักไปเวลาไหนเขาก็ตอบได้หมดอะค่ะ จากที่เซลล์เขาถ่ายรูปมาให้ทุกอย่างตรงปกหมดเลย แล้วเราก็ชอบ เซลล์ใจดีมาก
สวัสดีค่ะเซลอ้อยจาก RB รถบ้านสวยค่ะแล้ววันนี้นะคะอ้อยมีนัดส่งมอบรถให้กับลูกค้าที่จังหวัดระยองเดี๋ยวตามไปดูกันค่ะว่าลูกค้าเป็นใคร
ตอนนี้อยู่ไหนนะ
อยู่ระยอง
วันนี้พี่อ้อยไม่ได้ทิ้งมาคนเดียวแล้วนะ
วันนี้ลูกค้าน่ารักค่ะลูกค้าก็คือเป็นลูกค้าที่คุยกันมาอย่างยาวนานนะคะ
ที่สำคัญนะ ลูกค้ายังไม่เคยเห็นรถเลยใช่ไหม
ไม่เคยเห็นรถแต่ว่าคุยกันดุจญาติมิตรแล้วค่ะ <laughs> สนิทกันมากแล้วเดี๋ยวเราไปเจอลูกค้ากันค่ะสวัสดีค่ะและนี่นะคะก็คือเจ้าของรถนะคะ Honda Jazz คันนี้รบกวนพี่แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ชื่อวิวค่ะ
พี่วิวรู้จักร้าน RB รถบ้านสวยได้ยังไงคะ
รู้จักในเพจนะคะใน Facebook
เราได้คุยกันเป็นเวลานานและตั้งแต่ต้นปีแล้วเนาะเพราะว่าพี่วิวไม่มั่นใจคือพี่ด้วยพี่อยู่ระยองไปออกมาหลายที่แล้วที่ระยองแต่ว่าก็ออกไม่ได้ก็เลยทักมาคุยกับอ้อยก็คุยกันนานจนมั่นใจและจนยื่นเอกสารนะคะหลังจากยื่นเอกสารพี่วิวใช้เวลากี่วัน
ใช่ ก็ประมาณสองสามวันนะคะ
อือฮึสองสามวันก็ทราบผลแล้วนะคะแล้ววันนี้ก็ได้รับรถเลยโดยที่ไม่เคยได้เจอรถจริงมาก่อนนะคะยังไงถึงมั่นใจว่าอ้าวน้องอ้อยเอารถมาส่งเลยพี่ไม่ไปดูรถแล้ว
เซลล์เขาให้ความมั่นใจอะค่ะ ตรงไปตรงมาถามอะไรก็ตอบทุกอย่าง คือทักไปเวลาไหนเขาก็ตอบได้หมดอะค่ะ เราก็เลยมั่นใจตรงนี้ด้วย
รบกวนพี่วิวฝากบอกอะไรกับคนที่กำลังตัดสินใจซื้อรถเนี่ยค่ะที่อยู่จังหวัดชลบุรีระยองที่อยู่ไกลๆรถที่ไม่ได้เห็นรถแบบพี่วิวเนี่ย
ตรงปกค่ะ จากที่เซลล์เขาถ่ายรูปมาให้ทุกอย่างตรงปกหมดเลย แล้วเราก็ชอบ ถ้าเกิดใครสนใจก็ทักสอบถามเพจรถบ้านสวยได้นะคะ หรือทักไปหาเซลล์ก็ได้ค่ะ เซลล์ใจดีมาก <laughs> ตอบทุกอย่าง
วันนี้พี่วิวได้ใช้เงินรับรถหรือเปล่าคะ
วันนี้ไม่ได้ใช้สักบาทเลยค่ะ
อ๋อ <laughs> โอเคค่ะวันนี้ขอบคุณมากค่ะ